สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งผัก ยายแก้วบ่ได้อยู่สองคืนเนาะ มาเบิ่งบัดนี้ออกดอกออกหมากเบิดแล้วพี่น้อง ผักยายแก้วเนาะ ก็สิกินบ่ทัน ใส่ปุ๋ยหมักเทื่อเดียว กินบ่ทันเลยนี่ แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่เนาะ เนาะ สิหักกะเบิ่งนะ ยังอ่อนอยู่ ยังบ่แก่ขนาดเป็นอันซ้อมหมากเนาะ เฮาก็สิเก็บไปกินเสียดายเนาะ น่ะ อ่อนอยู่เด้พี่น้อง ยังอ่อนอยู่นะ พุ้นน่ะ ฟังเสียงหักดังโป๊ะโป๊ะอยู่นะ เอาฟ้าวเอาไปกินเลยนี่ เดี๋ยวทันให้มันเป็นหมากแก่เนาะ เฮาบ่ต้องไปอันยากว่าไปหาซื้อผักตลาด เฮาปลูกกินเองนานเดียวก็กินบ่เบิดนี่ ยาก็บ่ได้ฉีดได้หยัง เฮ็ดผักอินทรีย์ง่ายๆนี่ ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็ติดตาม กดติดตามช่องยายแก้ว Family ไว้ แล้วก็ดูให้คลิปให้จบ ดูโฆษณาให้จบ สิเป็นเนาะ เฮ็ดเป็นง่ายๆนี่ ผักก็บ่แข็ง ปกติคันเป็นผักเคมีนี่สิกินบ่ได้ ถ้าออกซ้อมหมากจั่งสิกินบ่ได้ มันสิแข็งเนาะ อันนี้ยังบ่แข็งเนาะ ยังกินได้คือเก่านะ อันใดเฮากินบ่ทันเฮาก็หักไปให้หอย เพราะว่าผักเฮาบ่ได้มีสารเคมี ให้หอยให้ไก่ได้นี่ เห็นบ่ ไก่ก็กินได้ หอยก็กินได้เนาะ ถ้าผักตลาดเอาไปให้หอยกินตายเนาะ ตอนนี้ก็กินบ่ทัน ผุนดอกเต็มนึง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่แปลง เพราะว่าบ่อยู่สองคืนเนาะ ผักออกดอก กิน เพิ่นบ่ว่างสิกินว่าซั่น งานหลายว่าซั่น งานหลายบ่ว่างสิกินผักเนาะ ตำสิกิน กินบ่ทัน เฮาก็ฟ้าวอันหักไปกิน อย่าทันให้มันแก่ น่า เห็นบ่ ก็กินบ่ทันเห็นบ่นี่ เห็นบ่ อ่อนๆเด้นี่ บ่ได้แข็งเด้พี่น้อง เดี๋ยวยายแก้วสิพาอันพูดละ พาไปเบิ่งซุมนั้นก็ย่านแก่อยู่ เพราะว่ากินมื้อนึงก็สิกินบ่เบิดแล้วนี่ ซ้ำนี่ เดี๋ยวสิวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยายแก้วสิพาไปเบิ่ง พุ่นน่ะ อันนี้คือบ่ได้บงเนาะ อันนี้บ่ได้บงพุ่นน่ะ แกเบิดซุ่มบงอยู่ทางในพุ่นเห็นบ่ อยู่เหง้าบักพร้าวพุ่น ซุ่มบงอยู่เหง้าบักพร้าวแฮงงาม นี่กินบ่ทันแล้วนี่เห็นบ่ แค่ปลูกหน่อยๆ นึงก็ยังกินบ่ทันเนาะ พุ่นน่ะ อันนี้คือบงนี่ เฝ้าหักก่อนมันสิแก่ คือหักให้มันแตกใหม่ เฮาจั่งบ่ได้ปลูกดุ เนี่ย มันจั่งบ่ได้ปลูกดุเนาะ ซ้ำสิกินเนาะ แต่มันก็ยังอ่อนนี่ บ่เชื่อเดี๋ยวยายแก้วหักให้เบิ่งนะ อ่อนเห็นไหม นะ อ่อนๆ หนึ่ง บ่ได้แข็ง บ่ได้แกะกระแดะเนาะ นะ หักโปะโปะ อ่อนซ้อน มันงามเนาะ มันงาม มันอ่อน ผ่านไปแค่ 2 คืนนั่น บ่เก็บบ่ได้แล้วพี่น้อง มันสิแก่ กินเบิดบ่เบิดก็ต้องเก็บ <laughs> มันสิแก่ เฮาต้องเด็ดให้มันแตกใหม่เนาะ เฮาสิได้กินโดนๆ ถ้าเฮาเด็ดให้มันแตกใหม่ มันสิได้กินโดนๆ เนาะ กินบ่ทันนะ ตัวนั้นย่านมันแก่อยู่ เพราะว่าเฮากินบ่ไหวเนาะ บ่เก็บแต่ละแปลง สิไปกินไหวจั่งไดเนาะ โอ้ ซุ่มหนึ่งว่ะ โอ้ย เหง้าพร้าวพุ่น ก็สิเก็บออก บ่เก็บออกบ่ได้ มันสิแก่แล้ว มันสิบ่ได้กินอีก เฮาต้องเก็บมันแตก เราต้องเก็บให้มันแตก อันนี้บ่ไหวดอก <laughs> เอาไว้ให้หอยกินซะ เพราะมันสิกินบ่ไหวเนาะ ถ้าถามมื้ออื่นมันก็สิแก่กว่านี้นะ ก็เลยเริ่มฟ้าวเก็บเนาะ อันนี้คืออยู่อันเหง้าบักพร้าวนี่เห็นบ่ ปกติมันสิแข็งแล้วนี่ นี่มันบ่แข็ง เฮาก็หักออก มันแตกใหม่ มันก็แตกใหม่ คันเฮาหักออกเนาะ ถ้าเฮาบ่หักมันก็แก่แล้ว มันก็เบิดอายุมันแล้ว มันก็บ่ได้กินแล้ว คันแม่นว่างกับ เอาไปขายได้อยู่ แต่บ่ว่างเนาะ เราต้องทำงานเนาะ เราต้องเฮ็ดงาน เพราะว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ปลูกผักอินทรีย์หลายแถว เป็นหยังจั่งปลูกผักอินทรีย์หลาย เพิ่นก็เบิ่งจากยูทูบยายแก้วนี่ล่ะ เพิ่นติดตามยายแก้ว เพิ่นก็เฮ็ดเป็น เพิ่นก็ว่าบ่อึดผัก ข้อยก็ปลูกผักอินทรีย์คือกัน เพิ่นว่า เบิ่งยูทูบเจ้าหั่นล่ะ เพิ่นเบิ่งยูทูบเพิ่นก็เฮ็ดตาม เพิ่นก็ว่าบ่ได้ซื้อดอกพวกผัก เพิ่นว่าบ่อึดกิน เฮ็ดผักอินทรีย์เพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าบ่เผยแผ่เด้อพี่น้อง เจ้าบ่เผยแผ่ให้คนรู้จักผักอินทรีย์เนาะ เป็นหยังคนร่ำคนรวยเพิ่นคือจั่งบ่ป่วยบ่เป็น เพิ่นก็ปลูกผักกินเอง เพิ่นเฮ็ดผักอินทรีย์นี่ล่ะ แต่เพิ่นบ่บอกเนาะ เพิ่นบ่บอกให้คนฮู้เนาะ ว่าเพิ่นปลูกผักอินทรีย์เนาะ เฮาก็ฟ้าวเก็บออก นี่ เสียดายเนาะ เฮาก็เก็บออก มันอ่อนๆ นี่ เก็บออกเลย ซั่นมันสิบ่ได้กิน เก็บแล้วมันก็แตกใหม่ เก็บมันแตกใหม่ เฮากินบ่ไหว เฮาก็เอาให้หอยเนาะ เอาให้หอยกินซอยเนาะ มีผู้เลี้ยงหอยอยู่ใกล้ๆ นี่ เฮาก็ กินบ่ไหวก็ให้หอยเนาะ เก็บออกแล้ว ตัวนั้นก็แก่กะยามันเนาะ เพราะว่าเฮากินบ่ทัน หลายเฮาก็แบ่งให้หอยนำ หลายมื้อนี้หันผัก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย